นายบ้าไปแล้วหรือไง รู้ไหมว่าต่อยใครไปน่ะ คุณเฉิน น้องสาวของฉันมาสักทีนะ เหล่าหลินรอเวลานี้มานานแล้วล่ะ พ่อบ้านตระกูลหวัง หวังจง คุณเฉิน พี่ใหญ่รอท่านมาเป็นเวลานานมากแล้ว ผมยินดีจากก้นบึ้งของหัวใจจริงๆครับที่ท่านมา ลุงจงไม่เคยยิ้มแบบนี้มาก่อนเลย ทำไมลุงถึงได้สุภาพ แล้วก็เคารพพวกเขาขนาดนี้กันนะ มันผิดปกติแล้วนะแบบนี้นะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่หลี่ เรื่องมันเป็นยังไงครับเนี่ย จางหยูพูดไม่ดีกับเสี่ยฟาน ลูกพี่ลูกน้องก็เลยสั่งสอนเขาค่ะ จางหยู แก ปู่รอเราอยู่นะลูก อย่าไปมีปัญหากับเขาเลยไม่ดีหรอก เสี่ยฟาน ปล่อยเขาไปเถอะ ครับ คฤหาสน์ตระกูลหวัง เสี่ยวหยุนมากันแล้วสินะ ลุงของเฉินฟาน หวังเก้อซิน พี่ เวลามันผ่านไปไวจริงๆนะ ปล่อยให้คนแก่รอตั้งนานกว่าจะได้เจอกัน พ่อแม่หนูกลับมาแล้วค่ะ พ่อของหวังเสี่ยวหยุน ตาของเฉินฟาง หวังจงโถ แม่ของหวังเสี่ยวหยุน ยายของเฉินฟาน เฉวฮงเหมย มาสักทีนะ ตอนที่เธอกลับมาแล้วพาเจ้าสองคนนั่นที่มีนามสกุลเฉินมาด้วย ฉันก็รู้สึกว่าตระกูลหวังมันแปดเปื้อนจริงๆ คนตระกูลหวังลำเอียงกับฉันเสมอมา เธอใจร้ายแล้วก็ชอบว่าพ่อของฉัน ไม่เคยมองฉันกับพ่อดีเลยสักครั้ง ทำไมคิดกับเสี่ยฟานแบบนั้นล่ะคะ เสี่ยฟานสวัสดีตากับยายสิลูก สวัสดีครับ คนตระกูลหวัง ฮะ ที่ฉันกลับมาครั้งนี้ ฉันจะสนใจแต่คนที่ทำดีกับฉันเท่านั้น เสี่ยฟาน นายพูดว่าไงนะ นั่นตากับยายของนายนะ แล้วคุณเป็นใคร ฉันเป็นลุงของนาย หวังเก้อซิน คุณไม่ดีพอจะเป็นลุงของผมหรอก น้องพี่ สอนลูกแบบนี้เหรอ ฮะ คือ ช่างเถอะ ปล่อยเขาไป วันนี้เสี่ยวหยุนก็กลับมาบ้านแล้ว และทุกคนเองก็มาฉลองปีใหม่กัน เพราะงั้นพอได้แล้ว ครับ พ่อแม่พวกเราอยู่ที่นี่นะ เสียงเหมือนป้าเราเลย หวังเสี่ยวหยุนใช่ไหมนะ นั่น เฉินคนดังนี่ ฉันเห็นเขาบนอินเทอร์เน็ตด้วยนะ เห็นเขาบอกว่าอยู่อันดับหกของโลกแน่ะ งั้นผู้ชายคนนั้นก็คือลูกชายของหวังเสี่ยวหยุนงั้นเหรอ เขาหล่อเหมือนกันนะ เฉินฟานงั้นเหรอ เฉินฟาน ใหญ่โตมาจากไหนกันนะ เขาทำร้ายจางหยู หลังจากเข้ามาในบ้านก็เรียกตากับยายไม่ดีเอาซะเลย แถมยังบอกอีกว่าลุงไม่ดีพอจะเป็นลุงของเขา ลูกของหวังเก้อซาน หวังหวู่ น้องของหวังหวู่ หวังจือ เฉินคนดังอะไรกัน มีคนรู้จักเขาด้วยเหรอ คู่หมั้นของหวังฉิง พี่ของฮงกุน เฮาจุนหยู ถึงเขาจะทำตัวก่างไปหน่อย แต่เขาก็ใหญ่พอๆ กับหัวหน้ากลุ่มต่างๆของหยางจิงเลยนะ ลูกของหวังเก้อซิน หวังฉิง นายน้อยสูงสุดของตระกูลหวัง นี่พวกเราจะเคารพกันทำไม เราไม่ได้นับเขาเป็นญาติของเราด้วยซ้ำ นี่ หวังฉิน เข้ามาได้แล้ว น้องสาวของฉันเดินทางมาไกล ให้พวกเขาพักที่คฤหาสน์หลังที่ห้าบนภูเขาหยางจิงก็ได้นะคืนนี้น่ะ พ่อครับ อะไรนะ คิดว่าใหญ่มาจากไหนกัน ไม่มีพวกเราคอยคุม ก็ทำตัวไร้มารยาทแบบนี้น่ะเหรอ ก็จริงนะ การกระทำนั่นมันไร้มารยาทจริงๆ คุณคะ คุณต้องจัดการเรื่องนี้นะ คุณเป็นตาของเขา หวังฉิน นายจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้าของตระกูล นายคิดว่ายังไงล่ะ ตาครับ ครอบครัวของคุณป้าทำตัวเสียมารยาทเกินไป ทำไมเราต้องยอมด้วยล่ะครับ ใช่แล้วล่ะ หวังฉินพูดถูกนะ นายยังไม่รู้ข่าวเมื่อเร็วๆนี้สินะ เมื่อครึ่งเดือนก่อน เขาต่อสู้อยู่ที่อเมริกา หน่วยรบพิเศษของอเมริกายังต้องก้มหัวให้เขา อะไรนะ พวกนายไม่แข็งแกร่งขนาดนั้นหรอก หลังจากที่ฉันตายไป เฉินฟานจะกลายเป็นเสาหลักของตระกูลหวัง เสี่ยวเฉินติดต่อกับตระกูลชินเป็นยังไงบ้างล่ะ พวกคนอาวุโส แล้วก็ลูกชายของตระกูลชินก็คิดเหมือนกันแต่ แต่ฝั่งภรรยาของเขามีความคิดเห็นเยอะเลยล่ะครับ ไม่ว่าเธอจะพูดยังไงก็ไม่เป็นไรหรอก แต่งงานกันแล้วก็ต้องเชื่อฟังทางฝั่งชายล่ะนะ แต่ตาครับ ตัดขาดกับลูกสะใภ้เถอะครับ ตระกูลเซียวจะทนได้เหรอครับ เซียวชวนจะทนได้ไหม ถ้าเป็นแบบนั้น เรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ พวกเราจะต่อต้านได้เหรอ สุดท้ายแล้วตระกูลหวังก็ต้องยอมยอมไปนั่นแหละ เพราะเฉินฟานนั่นแหละ เขาใช้อาวุธฆ่าคน ตัดขาดจากตระกูลเซียว ตระกูลหลี่ แม้แต่ตระกูลชินก็ด้วย งั้นเราต้องทำอยู่สองอย่าง พวกเราจะต้องใช้จุดที่พวกเขาถูกกดขี่นั่นแล้วก็ให้เฉินฟานทำหน้าที่แทนฉัน ครับคุณตา พวกเราจะต้องพยายามให้เฉินฟานออกตัวแทน แล้วก็ให้เขาทำลายตระกูลเซียวซะ เบื้องหลังตระกูลเซียวก็มีตระกูลที่น่ากลัวอย่างตระกูลเย่อยู่นี่ อีกด้านหนึ่ง ป้าครับ วันนี้จะมีปาร์ตี้เล็กๆ ที่ทะเลสาบคุนหนิง ผมอยากให้ลูกพี่ลูกน้องผมไปด้วย ป้าว่าไงครับ ได้สิ เสี่ยฟานไปด้วยกันนะ ครับ เดี๋ยวผมมารับนะครับ ฮัลโหลชิงเทียน บอกน้องสาวเธอด้วยนะ ว่าคืนนี้เธอจะได้เจอคู่หมั้นแล้ว ให้เธอมาด้วยล่ะ บอกว่าผู้อาวุโสทั้งสองฝ่ายอยากให้มาก็ได้ ตืด ตอนเย็น ทะเลสาบคุนหมิง หวังฉิน นี่น่ะเหรอคนของตระกูลหวังที่อยากได้น้องสาวของฉันน่ะ อยากได้น้องสาวของนายเนี่ยนะ ใครจะไม่รู้บ้างล่ะ พี่สาวของฉันชินเหยาเอ๋อ แล้วก็พี่เสี่ยวชวนน่ะ พวกเขารักกัน เกิดมาเพื่อคู่กัน ไม่คิดเลยว่าตระกูลหวังจะเข้ามาจุ้นจ้านกับความรักของพวกเขาน่ะ อะไรนะ ตระกูลหวังจะรวมฝูงชนตระกูลเซียวเหรอ คนคนนั้นจะแต่งงานกับชินเหยาเหรอ นี่มันเรื่องฉาวเลยนี่ ผู้ชายคนนี้กล้าดีนี่ ที่จะแต่งงานเพราะจะเกาะผู้หญิงกินน่ะ เรื่องอะไรกันฉันไม่รู้เรื่องหรอกนะ เด็กน้อยอย่างนายอย่ามากวนฉันเลย ฉันมีแฟนแล้ว แก ฉันไม่ใช่เด็กนะ ชินเฉา ใจเย็นก่อน ใจเย็น นี่เป็นคำสั่งของปรมาจารย์ชินนะ ถ้านายอาละวาดมันก็เละเทะกันไปหมดพอดี ฮ่าฮ่าฮ่า นายคิดถึงเรื่องที่ผู้ใหญ่เขาสัญญากันไว้งั้นเหรอ พี่ของฉันไม่แต่งงานกับนายหรอกนะ ถ้าพี่ชายของฉันเสี่ยวชวนรู้เรื่องนี้ ตระกูลเซียวไม่ปล่อยนายไปแน่ กลายเป็นว่าตระกูลหวังกำลังใช้ฉันเป็นอาวุธทำลายล้างตระกูลเซียวสินะ ฉันช่วยพวกเขาไม่ได้หรอกนะ คิดว่าฉันไม่กล้าฆ่าคนหรือไงกัน เพื่อนสนิทของตานายชินหลานน่ะ มีหลานสาวอยู่คนหนึ่ง เธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในหยางจิงเลยนะ ตาก็หาโอกาสทำให้ครอบครัวนายมีปัญหาอยู่ตลอดนั่นแหละ ตระกูลหวังของนายลนหาที่ตายเองนะ ช่วยไม่ได้ คุณชินมาแล้ว และนั่น ปรมาจารย์เซียวงั้นเหรอ เสี่ยวชวน ชินหยาง เสี่ยวชวน คือว่า ฮึ ขอโทษนะครับ งานเล็กไปหน่อย ไม่เป็นไรหรอก คนคนนั้นคือใครเหรอ เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องของผมเอง นามสกุลเฉินน่ะครับ ฉันเลี่ยงที่จะพูดชื่อของเขา ดูสิว่าจะเป็นยังไงต่อไป คุณเฉินนั่นเอง หวังฉิน นี่คือชินหยาง ผู้หญิงที่นายจะแนะนำให้ฉันรู้จักงั้นเหรอ ลูกศิษย์ผู้หญิงของฉันยังจะดูดีซะกว่าอีก นี่ เจ้านี่มันจะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว กล้าพูดแบบนั้นกับตระกูลชิน ตระกูลเสี่ยวเนี่ยนะ ลนหาที่ตายชัดๆ ฉันไม่แต่งหรอกนะ เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับฉันแล้วล่ะ นายก็เหมือนกัน กลับไปบอกตาแก่นั่นซะว่า เรื่องแต่งงานของฉันไม่ใช่เรื่องของเขา ไม่ต้องมาตัดสินใจแทนฉัน ตั้งแต่ฉันโตขึ้นมา ฉันไม่เคยถูกทำให้ขายหน้าแบบนี้เลยนะ แต่เขากลับทำแบบนี้กับฉันต่อหน้าคนอื่น ในสายตาของเขา ฉันไม่ได้อยู่ในสายตาเลยด้วยซ้ำ โธ่เว้ย อดทนไว้ อดทนไว้ ฉันจะใจร้าย แล้วทำร้ายเขาไม่ได้ หวังเฉิง ลูกพี่ลูกน้องนายเป็นคนที่น่าสนใจดีนะ ฉันตัดสินใจแล้วล่ะ แน่นอนครับ แผนใช้เขาฆ่าคนตระกูลเซียวไม่สำเร็จแฮะ แล้วเฉินฟานดูเหมือนจะรู้แผนของเราด้วย อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านมังงะเรื่องการเกิดใหม่ของชายผู้เป็นอมตะนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อาจมีบางคำที่ผมแก้หรือว่าเติมแต่งเองก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ